วน ขายรถขายรถ ขายแล้วก็ เงินหลานไปเล่นโบสถ์
อืม
บวชหนัก ของเจ้าของก็จับไปไปเลี้ยงเล่ที่บนหนักหน้า
อืม อืม
หน้าผมเป็นเจ้าบอกว่าดีหน้าผมก็เป็น ที่บนเด่นให้บ่ซื้อ
อืม
น่าจะเป็นพ่อเป็นแม่ลูกหลานบ่ซื้อ แต่ถ้าเรียน ที่เอ็นแดงที่ดี ที่มาขอเงินเขา
อืม
มาขอสมือสมือให้กูไปต่อทุนเนี่ย เขาก็หายไป
อืม
แต่ที่นี่ ที่เพิ่นเอาผัว มา เขาก็ เห็นได้ก็ไปเห็นน้ำกันนั่นแหละก็ผัวไม่เป็น
ผัวใหม่คือไผนี่บัด
เอา
ตารวยนั่นติ
เออ
เอามาอยู่นำกันเต็มโตแล้วติเดี๋ยวนี้
ไปอยู่ไปอยู่มั่งนะแต่ว่า น้าไปหนึ่งไปหลังก็ไปน้ำกัน
โอ้
ลงหวย เอากันแต่ว่า พ่อเคยเห็นแล้วท่านตายหมดแล้ว
เออแต่พ่อไอ้แหล่ก็เว้าให้ฟังอยู่ ไอ้แหล่เว้าให้ฟังอยู่ว่าอั่นพอ พอเป็นนั่นเป็นนี่ย้อน ย้อนนี่อะ
ก็ตายก็จอมใจตายก็เนี่ย
อืม
หาก็ได้ เราจับแต่แรกแต่ง่ายแล้วก็ ว่าเราคือ
อืม
หากินที่นั่นหากินที่นี่มือไป ไม่ได้ก็บอกเสีย ไม่ได้กิน หลายเอ้ยเนี่ยนี่ฉันเอ้ย มาแล้ว
เฮียนตัวข่อยมื้อนั้นเนาะ แต่กี้เฮียนตัวข่อยเฮียนตัวข่อยหม้อแหกแต่กระโปงไปอยู่หันหมดเด้ ถ้วยชามน้ำมะกรไปอยู่หันหลาย น้ำมันนี่แหละนะ
ดอกตอดแล้วมีขาดอกตอดข้าที่โค้งโค้งมาลากเลยต้องแรงพอแรงที่
อืม
ไม่เสีย
จะเบิ่งโตมันแหน่อีแหล่ก็ได้อสมอสมออกตลาดออกท้อง
เราสามารถเราตลาดเขาอ่อนหน่อย
ออกท้องที่ดีดี แต่ว่าใต้ล่างใต้ที่นอนเจ้าของ เออ บ่เราก็อยากเว้าดอกเดี๋ยวว่าสิว่าเว้าพื้นมัน
ว้ายบางคนเสียงเป็นญาตินะ
มันสิสะดุ้งโยงโยง
เออห้าบอกเรื่องกินเนาะ
โอ้ดวงตาเปิดสิบสองดวงตาขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าที่เปิดดวงตาให้สิบสองดวงตาไลฟ์สดวันนี้ กินกินให้มันหมดเท่านั้น เพราะว่ามื้ออื่นสิได้หุงข้าวไหมเจ้ากิน เจ้ากินเที่ยงกินแลงอ่ะสิหมด มาอยู่บ้านมา